อืม จะบีบให้พ่อก้าวถอยหลบสองก้าว กลยุทธ์ดี ตระกูลหยางขึ้นชื่อ ดาบทรงอานุภาพว่องไวสามารถโค่นศัตรูได้ในสามยก แต่การจะตอบโต้อย่างเฉียบคมกับผู้เป็นยอดฝีมือวิธีจู่โจมคือปัจจัยสำคัญ
พ่อเคยเจอยอดฝีมือจริงๆไหม
เออยังไม่เคยนะ <laughs>
อืม
ตอนที่แม่ทัพเพ่ยมาเจ้าประทับใจอะไรในตัวเขา
เท่าที่ข้าเห็น สง่าเข้มแข็ง
ข้าทำให้เขาแพ้จนเขาแทบพิการขาลาก ข้าตกใจที่เห็นเขากลับมาแข็งแรงดีขนาดนี้ เหมือนคนใหม่เท้ายืนนิ่งตรง สง่างามเหมือนเคย
เขาแค่แวะมาเยือนคงไม่กล้าสร้างความบาดหมาง
อืม เจ้าผิงเอ้ย ที่เจ้าให้แต่งองค์หญิงมาเป็นเมียน้อยเรื่องนี้ไม่ใช่สร้างความบาดหมางเหรอ
ข้าอยากให้พวกนั้นเลิกความพยายามใช้เรื่องการแต่งงานมาอ้างให้คืนเมืองจริง
อืม แต่มีข่าวมาแล้วว่าพวกเขารับของที่ส่งไปมั่น
ฮะ
เจ้าไม่คิดว่าเรื่องนี้มันแปลกหรือยังไงล่ะ
จะแปลกอะไร ฮ่องเต้สั่งปลดแม่ทัพทำให้เถียนเจ็บ ยึดตำแหน่งสองแม่ทัพใหญ่กำลังใจเสื่อม แต่ยังไง แคว้นนั้นมีเขาลางก่อความยุ่งยากสายของเราจะรีบแจ้งมา ท่านพ่อไม่ต้องกังวลหรอก
อืมนั่นสินะอืม อืม
ท่านพ่อ
อืม
ตอนนี้สถานการณ์เมืองมั่นคง ฮ่องเต้ถามมาอีกแล้ว เรื่องโยกย้ายทหาร
อืมสถานการณ์พระองค์ตึงเครียด สั่งการ ให้ทหารอยู่ที่นี่แปดร้อยนายส่งที่เหลืออีกสามหมื่นนายไปช่วยหนุนฮ่องเต้
เหลือคนแค่นี้จะพอเหรอ
เรามีแนวธรรมชาติเป็นด่านป้องกันแข็งแกร่ง ยังไงซะ พ่อและดาบไม่เคยพ่ายทหารอีกแปดร้อยก็พร้อมจะพลีชีพ